ได้ Nurse อี พี สี่แหละ จุก Nurse คนอื่นจุกนะเราปั่น ปั่นไฟ ห้าสิบแล้วครับ ปั่นไฟรัวๆ ได้เครื่องหนึ่งอะพี่ สามสอง หนึ่ง ผมวิ่งตรงไปเลยผมดึงให้ Nurse ไม่ค่อยกลัวมันมันเดินช้า จะฮิวก่อนหรือจะปั่นก่อนพี่ โอเค ครับผม ชิเบลโชว์ไปจุกห้าเครื่อง เออกดไม่โดน <laughs> โอ้ยโทเทมไฟแตก น่าจะรูนไม่ก็ อะไรอีกวะ เกินกินความหวังปะ มีตัวอะไรยังไม่รู้เลยเอา Nurse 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 ชอบใส่เกินกินความหวังเนี่ย ถ้าไม่ใช่รูนอะ สบายแล้ว มาปั่นไฟครับตอนนี้ ได้เครื่องหนึ่ง ผมว่ามันแหลกแหละ ไม่มีครับไม่มี เสร็จพอดีแหละ วิ่งให้เห็นตัวเลยจะได้ เขาไม่สนใจผมอะ เสียใจอะฆาตกรไม่เล่นเลย อ่าฮ่า <laughs> อ่าฮ่า ตาบอดไปดิ เขาไม่ตามอ่ะ ผมเดินตามเขาเลยเนี่ย ไปไปไป ซ้อนหลังซ้อนสองเรียกว่าขับมอไซค์ต้อง เอ๊ะไม่ได้ใส่ perk มอไซค์มา ไม่โดนอะไร Nurse อะของโปรดเลยว่าจุกง่ายสุดแล้วทุกตัวมัน pattern มันเดิมอะ โอ้โหเดินตีจบแล้ว Nurse เดินตี ปล่อยแห่นั่นฉีกอะ อยู่ผมอยู่ผม ทิ้งทิ้งทิ้ง ไม่โดนตายยากดิ ไม่โดน จุก Nurse อี พี สี่อ่ะบอกเลย อยู่ผมอยู่ผม บอกเลยผิวอ่ะตอนเนี้ยผิวจัด ไม่โดน ไป stun Nurse ไม่โดน ไม่ไม่ไม่ผมกะจังหวะอยู่มันเป็นมันมีจังหวะอยู่อ่ะมันจะบิงเขาเรียกบิงตัดแล้วมันจะบิงไม่โดนพี่ผมเคย อันนี้โดนแล้วเพราะไม่แม่งโล่งจัดเลยไม่รู้จะไปไหน ใช้ไฟได้พี่ โอ้ยคลิปยังไม่ถึงสิบนาทีเลยแม่งลงไปแล้วโฆษณาไม่ขึ้น ขอสิบ <laughs> เขาบอกโฆษณาจะมาตอน ผมลุกเองได้พี่ พี่ฉีกไปเลย รอรอฉายรอฉาย สวย พับไม้กั้นไปละ ตายยากกันไม่รีอ่ะ อุ้มเหอะอุ้มเถอะ ขอร้องอุ้มเถอะโอเค ตายยากรีเสร็จแล้ว ลงห้องวีปั่นเลยพี่ปั่นเลยปั่นเลย ได้อยู่ เกิดไหนพี่ เฟสแรกเฟสแรกชิวๆเลยพี่มีแทงหลังมีไตมีลูกเก่ง แต่ตอนนี้ไม่มีกุญแจไงพี่ โอ้ยดึงเลยดึงเลยดึง ไม่โดนอะไร ไปละโดดละ อ่า <laughs> เจอไปดี โอเคครับ เอาเป้าเอาเป้า บอกเลยคลิปนี้สวยอยู่ ขอเปิดให้เสร็จได้ป่ะพี่ ชอบชอบเจอ Nurse สุดเลยพี่ในทุกตัวเพราะว่าแบบแม่งเดาง่ายสุดแหละ มันหลอก มันหลอกไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ ไป เดี๋ยวผมดึงเลย อะไรไม่โดนหรอก ผมออกแล้ว ได้ขีดเดียวเอง เอ้าเพื่อนไม่มีแทงหลังเหรอหรือแทงไปแล้ว ผมออกอะโดนบังคับบีบออกอะ แต่ต้องขอโทษ killer ก่อนนะ เพราะแบบเล่น ยกไปยกมา อ้าว กันประตู <laughs> ต้องไม่เปิดอีกประตูอะพี่ไม่งั้นแตกอ้อมพี่พี่นิวต้องอ้อมอะ มันสามสิบวิอะเอ๊ะมันโอ้ ต้องอย่าไม่อย่าให้โดนแขวนอีกอะมันเปิดแล้วป่ะพี่ ถ้าโดนแขวนอีกมันก็จะกันใหม่มันจะมีรีอะ พี่ไงหายกั้นแล้วเฮ้ยมันกั้นใหม่ป่ะพี่ถ้าถ้าถ้าโดนแขวนอีกอะ โอเค ไปต่อชีวิต แต่ยากสวยๆนะพี่ รอรอเลย น้ำสองหนึ่งไต่ยาก รอดสี่บะหมี่เกี๊ยวนี่ไงได้ไฮไลท์พอดีเลยรอดสี่ ต้องขึ้นสิพี่